วิเผ็ด เผ็ด เฮ้ยอันนี้โคตรอร่อยอ่ะ อร่อยมาก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับ Genie จ้ะ <laughs> อีกแล้วค่ะเอ้ย นี่มัน EP 1เจอกันอะไรเล่า <laughs> โอเคทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวขนมแปลกจากสำเพ็งกันนะคะเรามาเริ่มกันที่ตัวที่1ก่อนเลยอุ้ยแอบสั่น กล่องมันดูไอ้นี่มากเลยอ่ะแกมันดูลูกคุณมากกล่องโคตรสวยอ่ะดูแบบ อันนี้นะมันเขียนไว้ว่า cheese ball cheese ball พี่จีนจะเป็นไงนะมาดูกันเลย อุ้ยแอบแกะยากนะ เอ้ยข้างในมันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบ ให้มาหลายชิ้นเดี๋ยวก่อน ไม่ได้กินมาดูกันแกะกัน กลิ่นมันไม่เหมือนชีสขนาดนั้นนะมันเหมือนอะไรหวานหวานเหมือน ดมมันมา
ไหนขอลองดมด้วยดิ
ได้ยินดมไหมอ่ะทุกคนดม ได้กลิ่นไหม มันกลิ่นแบบมันเหมือนเวเฟอร์นมอ่ะอร่อยอะไรยังไม่ได้กินค่ะ
กินแบบรู้ว่าอร่อย
ลองชิมก่อนลองชิมก่อนวิแอบมี
กินเลยได้ไหม
กินเลยได้ไหม
เราชิมก่อนนะจิ้มเอ้ยอินฟูจะชิมค่ะ วิ
ไม่กินละ
มันเหมือน อันเนี้ยบอยช็อกโกแลตข้างในอ่ะจริงๆไอ้ตรงนี้มันต้องกรอบเว้ยแต่มันไม่กรอบอ่ะ มัน หืนๆอ่ะ กินเหมือนนมบูดหืนๆแบบค้างคืนอ่ะอุ้ยตายแล้วแม่ไม่กิน number 2 จ้ะ หมูแผ่นหมูแผ่นหมูหยองหมูกระป๋องจะลงสนามเฮ้ กินก่อน อุ้ยแอบฉีกยากซองอันนี้จริงๆมันมี4รส แต่ไม่รู้มันคือรสอะไรอ่ะน่าจะเป็น original เพราะว่าอ่านภาษาจีนไม่ออกเลยเดี๋ยวก่อน
ไหนลองทำเป็นอ่านได้ไหมอ่านชื่อขนมสิคะ
ฮันจะมาจะมาจะมา วิชื่อยาวเนาะอีเนาะ
จีนมาก
ชื่อยาวเนาะวิแกฉันนึกว่ามันจะกรอบเหมือนแบบไอหมูแผ่นบ้านเราอ่ะมันนิ่มเว้ยนึงนะ แกะก่อนดมดมก่อน วิ กลิ่นเหมือนปลาไอ้นั่นอะปลาแผ่นสมัยเด็กอะ วิแอบนะแอบหอม <laughs> แอบหอม เหมือนปลาแผ่น เอ้ยอันนี้อร่อยอ่ะ เฮ้ย อร่อย อันนี้อร่อย มันไม่กรอบนะเว้ยแต่มันเหนียวเหนียวมันไม่เชิงเหนียวมันจะแบบเนี้ยยุนยุนเหมือนแบบเยลลี่อ่ะเฮ้ยอันนี้โคตรอร่อยอ่ะ อร่อยมาก อุ๊ย ความสุข มีอยู่ได้แป๊บเดียว เมนูต่อไป ขาไก่ดองพริกอะไรสักอย่างเนี่ยมันมีรูปพริกตรงเนี้ย ฉันเดาว่ามันต้องเป็น แกดูนะถ้าทำแบบเนี้ยแกดูน้ำดิ ไม่กล้ากินเลยอะไรวะเนี่ยไม่มีภาษาอังกฤษเลยสักตัวหนึ่ง ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะคะ มันมีน้ำด้วยฉันต้องค่อยๆ กินเหมือนแหนมอะ กินเหมือนแหนมอะแหนมมีพริกอะแหนมใส่พริกอะ ขอจับ texture หน่อยนะโอ้โหไม่อยากเอานิ้วโดนมันเลยอะ แค่ เหมือนตีนไก่แบบไม่สุกอะ เหมือนไม่ลวกอะ เราเริ่มกันเลยนะ วิเผ็ด มันเหมือนแหนมอะแหนมตีนไก่ เผ็ด ขอนะ เหมือนแหนมตีนไก่ texture มันหยุ่นยุ่นแบบยุ่นยุ่นเหมือน อะไรไม่รู้อะแบบ แบ๊ะ ฉันไม่ชอบแต่ถ้าใครชอบแหนมมากชอบนะ ต่อไปเลยอู้อันนี้โชคดีมาก อันนี้เดาว่ามันจะต้องเป็นเยลลี่เพราะมันเขียนว่า food flavor sweet อันนี้มันเป็นเยลลี่เนาะ อันนี้ก็องุ่นอะไรนะ มัสคัตอะไรสักอย่างขอดมก่อน คือตอนนี้ทุก ได้กลิ่นแต่อีเนี้ยอีตีนไก่เนี่ย กลิ่นเหมือนยางลบแป๊บนึงนะ กลิ่นแอบเหมือนยางลบคุณผู้ชม เหมือนยางลบเลย อุ้ย texture นุ่มเหมือนโมจิเลยอะ นุ่มๆนิ่มๆอันนี้น่าจะเป็นน้ำตาลนะข้างนอกขอเช็คก่อน มันเหมือนเยลลี่สอดไส้วุ้นอะ มันงงอ่ะรสชาติมันงงอ่ะ โมจิว่ะ มันโมจิอ่ะ ไม่เอาไม่กินแล้ว แปลกๆไปอันถัดไปดีกว่า เหมือนปลาหมึกผัดเผ็ดอะไรสักอย่างโหฉันจะตายมันนะฉันไม่กินเผ็ดแต่ว่าวิ แล้วมันเหนียวเหนียวเหมือนไอ้นั่นอะอาหารหมา ขนมหมาเหมือนขนมหมา อุ้ย กินเหมือนผัดฉ่าอะไรสักอย่าง แกเหมือนไอ้นี่เลยอะหอยลายปลากระป๋องปุ้มปุ้ย เหมือนหอยลายผัดฉ่าเลย มันก็แอบดีนะ วันนี้แอบกินกับข้าวต้มเลิศ แอบอร่อยกินหลายรอบเหมือนเห็ดเลยอะไม่เหมือนปลาหมึกอะเหมือนเห็ด อันนี้อร่อย วิ อร่อยว่ะ วิอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยเอาไหมวิข้าวไหม อร่อยอันนี้อร่อยวิอันนี้อร่อย และอย่างสุดท้ายกันเลยนะคะ ฟองเต้าหู้หมาล่าอะไรสักอย่าง แล้วมันนุ่มนิ่มแบบหยิ่นๆอะดูดิไปดูน้ำมันดิโอ้โหแม่ ความคลีนอยู่ที่ไหนไม่มีจริง น้ำมันเยอะมากแกะกันเลยกันนะ โอ้ยเสียง กลิ่นคล้ายๆกันเลยอะเหมือนแบบพวกผัดฉา หรือจริงๆอันนี้มันคือหม่าล่าวะ อันนี้คือหม่าล่าเต้าหู้หยิ่นๆเหมือนเลย เหมือนเลยเหมือนเลยน้องหมา มันมีงาแล้วก็มีเหมือนเป็นผักอะไรไม่รู้อะเขียวๆแล้วก็มีพริกหม่าล่าลองชิมสิ เฮ้ย แอบเหนียว เฮ้ย หวานหวานเผ็ด วิอันนี้อร่อยว่ะแอบอร่อย เฮ้ย มันเหมือนเต้าหู้อะมันดูดน้ำเข้าไปอะแบบ มันทำแบบจุยๆนิดนึงมันเหมือนจะเหนียวนะแต่มันไม่เหนียวอะมันแบบเอ้ย อันนี้แอบเพลินว่ะ วิ อันนี้อร่อยแต่มันแบบหวานหวานเผ็ดใช่ไหมแล้วพอปลายมันเค็มๆกลิ่นเหมือนผัดชา วิอันนี้อร่อยนะเนี่ย แต่อันนี้อร่อยกว่า เพลินมากอันนี้ แต่แอบเคี้ยวยากนิดนึงมันเหนียวเหนียว จะแบบพอเคี้ยวไปปุ๊บ น้ำมันแบบปิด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 ออกมา น้ำลายเต็มปากอะ สรุปผลอันไหนอร่อยสุด อันนี้3อันนี้อร่อยที่สุด หมูอันเนี้ยอร่อยมากถ้าไปกินเป็นกับแก้มหรือเวลากินแบบดูหนังอะอร่อยมากเต็ม5อันนี้ให้3 ให้3แต่3อันนี้อร่อยสุดไง อันนี้ฉันให้ 4.5 ดีกว่า อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย number one อุ้ยไม่เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจ <laughs> อันนี้ให้4อันนี้อร่อยสุด ลองมาอันนี้ แล้วก็ลองมาอันนี้ กินเพลินๆ แต่อันนี้เผ็ดสุด อันนี้ recommend มากกับอันนี้ อันนี้ด้วย ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวขนมแปลกจากสำเพ็งนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าคนไหนนะคะ ชอบหรือไม่ชอบหรืออยากติชมยังไง สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้รีวิวขนมแปลกอันไหน คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม IG นะคะ Genie Picha Official นะคะ แล้วก็อย่าลืมขาดไม่ได้เลย อย่าลืมกดติดตามเพจ Starlight Hub นะคะ บ๊ายบาย